ออกแล้ว
ออกแล้วอ๋อ กระเด้า ร้อนไหม
ใช้แกนล้นเมื่อกี้นี่
อ๋อ นี่ครับ กีตาร์เอ้ยว่าอะไรนะ
ฝาครอบ
ฝาครอบเนาะ
ครอบผ่าน
ฝาพานโอเคครับ นี่ต้องไปหาอะไรอีกทีนี้ สำคัญตรงนี้เลย <laughs> ไปหาที่ไหนเนาะ เออ โอเคโอเค เดี๋ยวรอติดตาม ต่อไป <laughs> เจ อาบน้ำแล้วบอก อาบน้ำแล้ว รอเท
วิราวจะบอกนี่คือ
เนี่ยบางอาจารย์บีตัว นี่เลย
วิลิวินิเจน
แบะเลย ถามพรูหน่อยสิ มันออกเริ่มมันเข้า
เจ๊ง ช่างใหญ่ว่าไง
ก็ เดี๋ยวโต
น้องเต็กน้องเต็กเนาะ อู้เชฟหมดเลยนั่นเนาะ
เจอใบอันเพร ไม่ได้แคบหรอกแบะแล้ว
<laughs> อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่หาทาง
ผาน
ผานอ่า ดอกผานให้ออกเนาะ ผานตัวที่หนึ่ง
ตัวที่
สอง หรือทั้งหมด
จอดทั้งหมด
ทั้งหมดเนาะ หนึ่งสอง
สี่เรา
สามสี่ห้าหกอ่า
มันไปโตยังจะไปรึดโตน่ะ
อืม
ไปทางไหนนอก ถามพรูหน่อยสิ
ครับ นั่นแหละ ใครจะรู้เนาะ สวัสดีครับ กับผม สร้างบุญ Channel ครับ
เข้าเดี๋ยวเกียว
เรามาดูกัน อืม เก็บ